ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดบ้านดงสว่างบนโพมะแข้งนะครับอำเภอ บึงโขงหลงนะครับ จังหวัดบึงกาฬ เห็นภูเขานี่ครับนี่คือภูลังกานะครับ สวยงามนะครับหน้าผาหินเขาหินปูนนะครับคล้ายๆกับภูเขาอยู่ทั้งฝั่งสปปลาวทั้งแขวงคำม่วนนะครับ ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ ถ้ำนาคานะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว ประตูโค้งทางเข้าถ้ำเพิ่น เอาเอาก็เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศทางในพุ่นละครับ อ่าตอนนี้เขาก็เดินทางออกจาก ปั๊มปตทนะครับ เดินทางออกมากะเจอสะพานเลยนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำสงครามครับ กั้นระหว่างอำเภอคำตะกร้า กับอำเภอเซกานะครับ นี่ครับ น้ำขึ้นหลายครับช่วงนี้ น้ำขึ้นสูงขนาดเลยครับครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง น้ำสงครามขึ้นหลายครับ ตามสะพานนี่ไปก็จะเป็นเขต จังหวัดบึงกาฬล่ะครับบ้านนี้ เข้าเขตอำเภอเซกานะครับ เอาเอาก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นละครับ อำเภอเซกานะครับ เพื่อสิไป ชมถ้ำนาคา ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าไปได้นะครับ ช่วงเอ่อนี่ก็คนก็ไปเที่ยวกันอยู่ เอา ฝนถึงฝนตกเขาก็ต้องไปแล้วครับเมื่อนี้ พาไปเที่ยวชมถ้ำนาคาถ้ำ ที่ว่าพญานาคกลายเป็นหินเนาะครับ ศรีวิไลบึงกาฬ ไปพังหวัดบ้านหนองหิงนะครับ เป็น สามแยกใหญ่หรือสี่แยกใหญ่นี่แหละ ก็ต้องเลี้ยวขวาไปทางอำเภอเซกานะครับ อ้าวคอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเขานะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องเขาเดี๋ยวเบิ่ง สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆของจังหวัดบึงกาฬนะครับ อตอนนี้เขาเดินทางมาฮอด บ้านหนองหิงนะครับ บ้านหนองหิงที่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรนะครับ จากคำตะกามาบ้านหนองหิงกับว่าไกลไปไหนครับ ประมาณจัก แปดโล เจ็ดแปดโลนี่แหละครับ เขาก็สิเลี้ยวขวาไปทางอำเภอเซกาครับ ถ้าตรงไปก็สิไปอำเภอพรเจริญนะครับ ไปบึงกาฬไปศรีวิไล เขาก็สิเลี้ยวขวาไปทางอำเภอเซกานะครับ เพื่อเลี้ยวขวาไปนี่นะครับ ไปอำเภอ เซกา นี่ครับนี่คือบ้านหนองหิงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตำบลหนองหิงหรือบ่นะครับ อาจจะเป็นตำบลหนองหิง เซกายี่สิบกิโลครับ บึงโขงหลงสามสิบเอ็ด วันนี้ถึงสิมี ฟ้าฝน ลิ่นๆไปปล่อยในจังหน่อยกะ คิดว่าบ่น่าจะเป็นอุปสรรคนะครับ อ่าบ่ตกแห้ง คือสิได้ชม ภาพบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆอยู่เนาะครับ ออกจากบ้านหนองหิงแล้วครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงอำเภอเซกาแล้วนะครับ นี่ครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ เอากะสิ ถามหาทางไป ถ้ำนาคาล่ะครับบัดนี้ นี่วัดเพิ่น ไปทางนี้กับอำเภออากาศอำนวยแน่อำเภอบึงโขงหลงแน่อำเภอบ้านแพงแน่นะครับทางนี้ บรรยากาศอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ เดี๋ยวก็สิจอดก่อนนะครับ ถ้ำนาคาไปทางใดนะครับเขาต้องถามซะก่อนเขายังบ่รู้เขายังบ่เคยมา เก็บภาพบรรยากาศอำเภอเซกาให้เบิ่งนะครับนี่ครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งที่เจริญพอสมควร เก็บภาพบรรยากาศ อำเภอเซกาให้เบิ่งนะครับ เพิ่นว่าต้องไปบึงโขงหลงก่อนนะครับถามแล้วบางหัน ไปฮอดอำเภอบึงโขงหลง จังสิมีทางเลี้ยวไป ถ้ำนาคานะครับทางขวา คอยติดตามเบิ่งนะครับเส้นทางการเดินทางสถานที่ท่องเที่ยวในเขตจังหวัดบึงกาฬ ผมสิพยายามไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้กับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่ง ทุกหนทุกแห่งแหละครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆงามๆที่มีชื่อเสียงนะครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับเส้นนี้ก็สิเลี้ยวไปอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ เส้นนี้ก็สิไปอำเภอบึงโขงหลง ไปบ้านแพงนะครับ บ้านแพงสามสิบหกกิโล บึงโขงหลงสิบสามกิโลนะครับ เอาก็สิไปฮอดบึงโขงหลงก่อนนะครับจังสิเลี้ยวไปถ้ำนาคา คอยติดตามเบิ่งนะครับ ว่าสิไปฮอดถ้ำนาคาตอนใด เป็นนั่นเลยถ้ำนาคาสวยงามบ่ ตามที่เขาลงข่าวหรือว่าตามที่ยูทูบเบอร์ลงไป ที่ว่าพญานาคกลายเป็นหินหรือว่างูยักษ์กลายเป็นหินนะครับ ก็อยู่ถ้ำนาคานี่แหละครับ นี่คือ บรรยากาศอำเภอ เซกานะครับ กับปตท บรรยากาศปั๊มปตท อยู่เซกา ตอนนี้ก็เดินทางออกจากเซกานะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปอำเภอบึงโขงหลง ตอนนี้เขากำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอบึงโขงหลงนะครับ เดี๋ยวเห็นภาพบรรยากาศภูเขาทั้งหน้านะครับ อายหมอกอายฝน ใครแน่ช่วงนี้ฝนเศร้า แล้วฝนเศร้าลิ้นแล้ว เอาก็สิไปถ้ำนาคาก่อนนะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอ บึงโขงหลงนะครับ ก็เริ่มกับไปแต่พี่แล้วครับเขตอำเภอบึงโขงหลง เก็บภาพบรรยากาศอำเภอบึงโขงหลงให้เบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวอยากมาชมถ้ำนาคาหรือว่าอยากมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกพระเอ่อน้ำตกถ้ำพระ ภูทอกนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ มาอันดับแรกเนี่ยก็คือ มาถ้ำนาคาก่อน แล้วจึงย้อนกลับขึ้นหลังไปนะครับหลังเลี้ยวไปทางบึงกาฬ มันจะมีทางเส้นหนึ่งบอกว่าไปบึงกาฬ มันจะมีถ้ามาช่วงยามแลงก็จะมีหาดคำสมบูรณ์นะครับอยู่บ้านคำสมบูรณ์หาดสวยงามนะครับผู้คนมาเล่นน้ำกันนะครับยามฮ้อน ฟุตบาทเกาะกลางทางเพิ่นกะเฮ็ดบ่คือไผเนาะครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแท่นปูนขึ้นแล้วก็ เอาสังกะสีครอบไว้นะครับ เกาะกลางทางเพิ่น นี่ครับ ก็ดีไปอย่างครับ ถนนก็สิได้กว้างขึ้น นี่ครับนี่คืออำเภอบึงโขงหลงนะครับนี่เข้าไปนี่เข้าไปที่ว่าการ ไปโรงพัก เดี๋ยวต้องไปถามทางหน้านะครับว่าถ้ำนาคาเลยมาทางนี้ครับว่า นี่ครับทางเขาถ้ำนาคาครับมาฮอดแล้วไปเซเว่นมาหน่อยหนึงนะครับ เดี๋ยวก็สิเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ เอาก็สิตามรถ คันขาวๆนี่เข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเขาไปชมถ้ำนาคานะครับ ตอนนี้ฮอดทางเลี้ยวเขาแล้ว ตอนนี้เขาเจ้ากำลัง ทำถนนใหม่นะครับ เพื่อ ว่านักท่องเที่ยวมาหลายนะครับ เขากำลังสร้างถนนใหม่นะครับทางสิเขาถ้ำนาคา เพื่อจะได้สะดวกสบายนะครับยามนักท่องเที่ยวมา ทำคลองระบายน้ำ แต่ว่าถนนก็ดีอยู่ครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมก็มาได้ครับถ้ำนาคา ก็สิพุ่นละครับ ผู้ลูกเลี้ยวเห็นพุ่นละ ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ อ่าไปพี่น้องครับไปเก็บภาพบรรยากาศ ว่าเป็นอย่างไรสวยงามขนาดใด บรรยากาศทางไปถ้ำนาคานะครับ เบื้องป้ายมันบอกว่าสิมีน้ำตกกินนารีพร้อม อำเภอบึงโขงหลงนี่ก็สิเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะครับที่มีสวนยางหลายนะครับ เศรษฐกิจของเจ้าคือสวนยางพาราครับ อำเภอบึงโขงหลงนี่ แล้วก็อำเภอเซกา สวนยางหลายครับแถวนี้ ครับเบิ่งภาพภูเขา ข้างหน้านะครับสวยงามมากครับอายหมอกอายฝน หลังจากฝนตกลิ้นเศร้า ครับเบิ่งบรรยากาศทั้งข้างก็สิมีแต่สวนยางครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับถนนหนทางดีครับถนนลาดยางตลอด เดี๋ยวจะกลับไปเบิ่งนะครับเพิ่นว่ามีน้ำตกกินนารีพร้อม ไปชมเมืองถ้ำนาคาแล้วก็ อาจสิได้ชมน้ำตกกินนารี สวนยางหลายขนาดครับแถวนี้ เป็นอำเภอหนึ่งที่มี พื้นที่ของเกษตรกรหรือว่าสวนยางนี่หลายครับ เป็นอำเภอที่มีรายได้ เกี่ยวกับยางพารา อ่าครับนี่ครับเดี๋ยวเห็นภูทั้งหนาแล้ว เอิ้นว่า ภูลังกานะครับมันเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งที่สวยงามบ่แพ้ทั้งแขวงคำม่วนเลยครับทั้งสปป.ลาว ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดบ้านดงสว่าง ตำบลดงมะตำบลโพมะแข้งนะครับ อำเภอ บึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬ เห็นภูเขานี่ครับนี่คือภูลังกานะครับ สวยงามนะครับเป็นภู หน้าผาหินเขาหินปูนนะครับคล้ายๆกับภูเขาอยู่ทั้งฝั่งสปป.ลาวทั้งแขวงคำม่วนนะครับ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับหลังจากฝนตกลิ้นแล้วสิมีอายหมอกอายฝน สวยๆงามๆนะครับภูลังกาลูกนี่ น้ำตกกินนารีก็สิไปทั้งพุ่นนะครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับนี่ทางมาทางมาทางนี้ถนนก็ดีครับผู้ใดจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับ มาเที่ยวถ้ำนาคาแล้วก็มา ชมบรรยากาศ ภูเขา ภูลังกาครับเพิ่นเอิ้นภูลังกาเขาลูกนี่ นี่ครับถนนเส้นนี้ก็สิออกไปบ้านแพง ไปอำเภอบุงค่านะครับ ไปลัดใส่กับเส้นบึงโขงหลงสิไปบ้านแพงนะครับ ก็เลี้ยวไปหาถนนใหญ่เส้นนั่นแหละครับเส้นที่ผมมานะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะ เข้าไป เก็บภาพบรรยากาศถ้ำนาคาแล้วก็น้ำตกกินนารีนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศ อยู่ในบริเวณรีสอร์ทนาคาวิวนะครับ นี่ครับบริเวณรีสอร์ทเพิ่นมันสิอยู่ใกล้ๆกับภูเขานี่ครับ ภูลังกานี่ครับ หน้าผาสูงๆสวยๆงามๆนี่ครับ เห็นวิวภูเขาภูลังกาแล้วก็เลย เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศ ให้กับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับเข้ามาถ่ายอยู่ในบริเวณรีสอร์ทเพิ่นนะครับบริเวณรีสอร์ท นาคาวิวนะครับนี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวทางอำเภอบึงโขงหลงกะ มาเที่ยวภูลังกาก็สามารถมาพักได้นะครับนี่ครับรีสอร์ทเพิ่น มีอยู่ห้าหกหลัง อยู่ใกล้ๆกับภูลังกานี่ครับ วิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามมากครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศนี่ครับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับนี่คือภูลังกานะครับ เป็นหน้าผาสูงชันสิมีน้ำตก ไหลลงมานะครับพุ่นครับ ผู้ใดมาก็สามารถมาพักมาเที่ยวกับเพิ่นได้นะครับนี่มาเที่ยวมาพักได้นะครับอยู่นาคาวิวมีร้านอาหารพร้อม นี่ครับอยู่ทางสิไปถ้ำนาคานี่แหละครับ อยู่อำเภอบึงโขงหลง ผู้ใดมาเที่ยวภูลังกาก็สามารถเข้ามา พักนี้ได้นะครับบรรยากาศดีครับวิวทิวทัศน์สวยงามครับ มีภูเขาเป็น background อยู่ทั้งหลังครับ น่ามาเที่ยวมาชมอยู่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ ถ้ำนาคานะครับ นี่ครับทางเข้ามาถ้ำนาคา เลาะขอบข้างก็จะมีแต่สวนยางนะครับ ในเขตอำเภอบึงโขงหลงนี่สวนยางหลายขนาดครับ นี่ครับทางเข้าไปถ้ำมันก็สะดวกสบายครับทางคอนกรีต ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะครับ ถ้ำนาคา น้ำตกกินนารีก็สิเลื่อยไปพุ่นอีกนะครับเดี๋ยวเขาก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับน้ำตกกินนารี ตอนนี้มาเบื้องถ้ำนาคาซะก่อน เดี๋ยวเขามาจากทางแยกเขามาเพิ่นว่าประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็บ่ไกลครับ อันนี้กับภูลังกาวิวนะครับเป็นที่สอด มีที่สอดในภาคหลายหม่องนะครับ รู้สึกว่าจะฮอดแล้วนะครับ เห็นบรรยากาศรถนักท่องเที่ยวหลายขนาดครับนี่ครับ มาถึงแล้วครับ ก็สิเขาไปจอดรถพุ่นละครับ ฝนตกนักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่ครับ ตามนาคา อ่ะ มาหมองจอดรถกันครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็มาถึงแล้วนะครับ ถ้ำนาคานะครับ นี่ครับที่มีรถนักท่องเที่ยวมาหลายนะครับขนาดฝนตก คนก็มาหลายนะครับ สิมีร้านขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งนะครับอยู่ทางขึ้นนี่ ผู้ใดมาเที่ยวก็ รับรองบ่ผิดหวังครับอาหารการอยู่การกินมีครบเนาะแม่ค้า นี่ครับบ่ต้องย่านอดนะครับมาเที่ยวถ้ำนาคานี่ นี่ครับร้านค้าร้านขายสินค้า ของ ฝากเอ่อ ของที่ระลึกมีนะครับมาได้ครับ นี่คือบรรยากาศทางขึ้น ไปถ้ำนาคานะครับ ผู้คนก็มาเที่ยวหลายนะครับฝนตก นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มากันหลาย นี่คือทางขึ้นนะครับ ที่มีลอตเตอรี่ มีแม่ค้าขายอย่างน้อยนี่เนาะ อัน
น้ำมันงาค่ะ
น้ำมันงาครับ
เย็น
น้ำมันงางาสร้างบ่
จ้า
อ๋อนี่ครับ
น้ำมันงา
เราขายหกตัวเลยผมเด้อ
ค่ะให้ตัวรอด
อ่าผู้ใดขึ้นไปเทิงๆมีโชคเห็นตัวใดดีก็ลงมาซื้อน้ำเหล้าได้นี่สาวนี่ผู้เจ้าโจมงามผู้ราคาอยู่นี่นี่อ้าวนี่ครับให้โชคให้หมานเป็นวัดพร้อมแม่นบ่ อ๋อเป็นวัดครับ นี่ครับเป็นวัดได้ครับนี่วัด ทิติสารารามนะครับ นี่ครับโมเมนถ้ำนาคาซื่อๆนะครับเป็นวัดพร้อมครับอยู่นี่ ครับเก็บภาพบรรยากาศไอ อยู่ทั้งหน้าวัดเพิ่นนี่ครับ ที่มีรูป พญานาคตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มี รูปเจดีย์ สวยๆงามๆนี่ครับ พระธาตุบุรพาจารย์นะครับอันนี้ อันนี้คือพระธาตุบุรพาจารย์ นี่ครับองค์สวยๆงามๆนี่ มาได้ครับอยู่ทางขึ้นไปถ้ำนาคานี่แหละครับ ถ้ำนาคาก็จะขึ้นไปทางนี้ครับ อ่าตอนนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศอยู่ทางขึ้นให้เบื้องก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปชมเมืองถ้ำนาคาพุ่นละครับบัดนี้ นี่คือบริเวณวัด ทิติสารารามนะครับ ทางที่เข้าไป ถ้ำนาคานะครับนี่ครับนี่คือศาลาวัดเพิ่น ทางขึ้นไปถ้ำนาคาทั้งพุ่นละครับ เก็บภาพบรรยากาศบริเวณวัดทางขึ้น ผู้ใดอยากมาเที่ยวอยากมาชมก็มาได้นะครับ ผู้คนมาตลอดครับ ก็จะมี ร้านอาหารมีที่พักให้เรียบร้อยนะครับอยู่ บริเวณใกล้ๆกับถ้ำนาคานี่ รับรองว่าบ่ผิดหวังครับมาได้ครับ มีร้านขายอาหาร หลายอย่างครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว ประตูโค้งทางเข้าถ้ำเพิ่น เอาเอาก็เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศทางในพุ่นละครับ นี่นะครับตอนนี้ เข้ามาหอดบริเวณ ทางเข้าถ้ำนาคานะครับ ทางเข้าน้ำตกตาดวิมานทิพย์ นี่ครับน้ำตกตาดวิมานทิพย์ ตอนนี้อยู่ทางใต้ครับ อยู่ทางเทิงหุ่นน้ำไหลแห้งครับ อยู่สูงๆครับขึ้นไปสองกิโลเพิ่นว่า เลยบ่กล้าขึ้นไปดอกเมื่อยเป็นตาย่านเพิ่นว่าน้ำหลายเพิ่นว่าเพิ่นบ่ เพิ่นบ่อยากให้คนขึ้นครับช่วงนี้น้ำมันหลายเพิ่นว่า ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศอยู่ทางใต้นี่แหละครับนี่คือ น้ำตกตาดวิมานทิพย์ แล้วก็ถ้ำนาคาก็จะขึ้นไปอีกครับ เลยน้ำตกขึ้นไปอีก จากพื้นขึ้นไปสองกิโลครับ ผมนึกว่ามันอยู่ต่ำๆบ่แม่นครับ มันต้องขึ้นไปอีกครับเพราะฉะนั้นก็เขาก็เก็บภาพบรรยากาศอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ เดี๋ยวมาหอนมาถึงแล้วนะครับนี่คือภูลังกานะครับ น้ำตกตาดวิมานทิพย์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอบึงโขงหลงนะครับ เมื่อเช้านี่ก็ฝนตกเพิ่นว่า น้ำเลยแห้งน้ำหลาย เพิ่นเลยว่าบ่อยากให้ขึ้นไป เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศอยู่ทั้งใต้เนี่ยครับให้กับพี่น้องให้ได้เบิ่ง อ่าครับนี่คือน้ำตกตาดวิมานทิพย์ เทิงขึ้นไปก็จะเป็นถ้ำนาคานะครับ กะ มาเบิ่งได้แค่นี้นะครับ เบิ่งได้แค่ทั้งล่างนะครับถ้ำนาคากับบ่เห็นซ้ำ อ่ะเอาไว้โอกาสหน้านะครับให้ช่วงย่ำ แรงๆให้ฝนเบิดฝนเศร้าซะก่อนนะครับน้ำเศร้าไหลแห้ง จึงขึ้นไปเที่ยวไปชมใหม่นะครับ